มีธรรมดาหนึ่งครั้งกับหนึ่งครั้งพิเศษนะครับ โอ้โห ได้สเก็ตบอร์ดนะครับ โอ้โห ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคน อยากได้คาตานะมากกว่าครับ โอ้โห ชักจะเกลือแล้วนะครับ
Easy go.
สวัสดีครับ พบกับช่องไฮไอนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาคาตานะครับ
Join the battle.
แต่เพชรผมไม่มีเลย
Be the legend.
เดี๋ยวผมพาไปหาเพชรนะครับ ไปเลยครับเราก็กดเข้าสู่ระบบไปเลย ไป เข้าเฟซนะครับ ผมมีเครดิตอยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ด ครับ ผมจะสุ่มของรางวัลเลย วันนี้ผมจะเลือกเป็นบัตรกาลิน่าเชลแล้วกันครับ ไปเลย ครับมีพันห้าเลยพวกนี้นะครับ เราสุ่มกันเลยนะครับ ไป ว่าจะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะครับทุกคน โอ้โห เสียใจนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ไป สุ่มต่อ ได้แล้วครับ ได้อะไรเฮ้ย เจ็ดห้าเชลนะครับทุกคน โอ้โห สุ่มต่อ สุ่มต่อเลยครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ สุ่มต่อ ไปเลย ไปเลย จะได้อะไรนะครับ โอ้โห สุ่มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เฮ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบเดียวนะครับทุกคน พอแล้วนะครับ ผมก็ไปดูของรางวัลกันเลย คัดลอก ยู ไอ ดี ไปนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว คัดลอกเอาไป ตรงนี้นะครับ ใส่กันนะครับ เนี่ย โอ้โห ได้พันหกนะครับ ผมไปหาอีกก่อน เอาอีกก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ดิ เนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเชียวนะครับ คัดลอกไปเลย ไป เติมต่อไป นี่ครับ ได้ร้อยห้าสิบหกเพชรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเพชรกันเลย โอ้โห เพชร เข้าแล้วนะครับ
Join the battle.
พัน เก้าเพชร
Be the legend.
เดี๋ยวผมจะไปสุ่มกันเลย ผมก็จะเข้าไปเลยนะครับ ไป นี่ครับ มีธรรมดาหนึ่งครั้งกับหนึ่งครั้งพิเศษนะครับ ผมดู จี เอ็ม บอกว่าหนึ่งครั้งพิเศษในห้าครั้งมีการันตีได้จะได้ถ้าเต้นหรือไม่ก็คาตานะนะครับ ผมจะสุ่มหนึ่งครั้งพิเศษกันเลย ไป ผมมีเพชรเยอะนะครับทุกคน สุ่ม โอ้โห ได้สเก็ตบอร์ดนะครับ ไม่เอาอ่ะ สุ่มต่อนะครับ ได้ร่มนะครับ โอ้โห เหลือมละ โอ้โห ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคน ซ้ำแล้ว สุ่มต่อโอ้โห มาทำไมนะครับ โอ้ ไม่อยากได้ อุ้ย ได้ท่าเต้นนะครับ สุ่มต่อเลย ผมได้ท่าเต้นละ ผมจะเอาคาตานะต่อนะครับ สุ่ม โอ้โห ล่มนะครับทุกคน สุ่ม ได้อะไร โอ้โห ทำนองกระหึ่ม เอามาทำไม โอ้โห แบ็คพีฟนะครับ ไม่เอาครับ โอ้โห มาทำไมท่าเต้นอ่ะอยากได้คาตานะมากกว่าครับ สุ่มต่อ โอ้โห ไม่อยากได้ว่ะ สุ่มต่อ โอ้โห ชักจะเกลือแล้วนะครับ ผมมาสุ่มหนึ่งครั้งเลย ฟาร์มาส สกินปืน ล่ม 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 โอ้โห ผมยังไม่ได้คาตานะเลย เดี๋ยวผมพาไปหาเพชรก่อน นี่ครับ ออกไป เฮ้ย กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเติมเงินนะครับ True Wallet แล้วกันนะครับ นี่ครับ ใส่เลขที่อ้างอิงนะครับ ห้า ห้าศูนย์สามตัว แล้วไปดูต่อ เอ้ย กดผิด นะครับ แล้วก็ สามสามสี่เจ็ดสี่ สามสามสี่เจ็ดสี่ แล้วก็ แปดแปดห้าหนึ่ง แปดแปดห้าหนึ่ง กดยืนยันทำรายการเลยนะครับ ไปเลย สำเร็จ เนี่ยครับผมมีเครดิตอยู่ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วครับ ผมเติมเข้าร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปสุ่มกันเลย สุ่มของรางวัล ผมจะเลือกเป็นเพชรแล้วกัน เข้าดี เข้าเร็วดี ใส่ ยู ไอ ดี เลยนะครับ มาเลย ผมสุ่มไปเลย ไป เริ่ม เฮ้ย เอ้ย จะได้อะไรนะทุกคน ได้เลย ได้เลย ได้เปล่า โอ้โห เอ้ย เอ้ย สามร้อยสี่สิบสี่ ได้อยู่ ได้อยู่ สุ่มไปเลย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว สุ่มต่อ สุ่มไป ได้อะไรนะครับทุกคน อะไรอะ ได้เครดิตแทนนะครับ ได้สอง สุ่ม จะได้อะไร จะได้อะไรทุกคน ได้อะไรเลย พันห้าสิบสองเพชรนะครับ สุ่มต่อเลย ไม่รีร้อนนะครับ ได้เลยโอ้โห ผมว่าผมพอแล้วครับ ดูของรางวัลกันเลย ครับ อือไม่เกินครับ ผมจะพาไปดูเพชรกันเลย นี่ครับเข้าพันสี่แล้วนะครับ ผมจะมาสุ่มคาตานะต่อนะครับ คราวนั้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มต่อ แล้วก็เก้าเลย มา โอ้โห ได้ท่าหัวใจนะครับ สุ่มต่อ โอ้โห ไม่เอานะครับ ผมต้องการคาตานะครับ สุ่ม โอ้โห ได้มาร์เกอร์นะครับทุกคน คราวนี้จะได้เลย สุ่ม ได้คาตานะแล้วครับทุกคน โอ้โห แล้วก็ไปดูคาตานะกันเลยนะครับ สวยหรือไม่ ครับคาตานะ ลายแบบสายฟ้าเลยนะครับ เท่อยู่เท่อยู่นะครับ ผมจะได้เอาไอวอลมานะครับ
Join the battle.
ผมจะไปใส่ท่าเต้นกันเลย เอาท่านี้ออกแล้วกัน ท่า นี้นะครับ ชู ชูรสนะครับ
Join the battle. Be the legend.
<laughs> ชูรสนะครับทุกคน ไม่อะ ผมก็จะใส่ดวงใจนี่นะครับ เชิญมาอะไรล่ะ แล้วก็ล่ม ล่มอันนี้ผมใส่แล้วนะครับ รูปไม่มีนะครับ แค่นี้ครับ
Join the battle.
ผมจะพาไป เล่นกันเลย
Be the legend.
เราลงด้านล่างกันเลย อุ้ย จะตายไม่ได้นะ ยังไม่ได้รีวิวคาตานะเลย จะตายตอนนี้ไม่ได้ ผมยังไม่เจอคาตานะเลย มันน่าจะเจออยู่ตรงนี้แหละ โอ้ ได้แล้วครับคาตานะ นี่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ เอฟเฟกต์ก็ ไม่ค่อยมากนะครับ แต่ก็สวยอยู่นะครับ ผมวิ่งใส่หาคนละ ผมจะใช้คาตานะฟันหัวมันเลย เฮ้ย อยู่นู่นเหรอ ต้องเจอคาตานะค่ะแล้ว ไม่แน่ ผมอาจจะตาย คาตานะพี่นี่มันแรง เฮ้อ ผมเอาจริงละ ผมจะเป็น พระเอกแห่งการฟันหัว เฮ้อ เอาไง วุฒ จะตายหรือไม่ วิ่งไป ออกขวาจุกซ้าย ปาดหัว เอ้า ไม่อยู่ แบ็คเลย ขวา หรือซ้าย ขวา พิสูจน์มาแล้ว ซ้ายหรือขวากันแน่วะ ข้างบนไม่แน่นะ สปีด ครับทุกคน เออฟันฟันฟันโดนหรือไม่ เอ้ย ตาย คาตานะฟันตายนะครับทุกคน คาตานะพี่นี่มันแรงจริงๆ คาตานะทั้งเกมดีกว่า เฮ้ย เจอคนแล้ว เทพเจ้าจะไม่ตาย เทพเจ้าไอ้นี่จะตายง่ายๆ วิ่งซ้ายออกขวาปาดหน้าปาดหลังปาดหน้า ปาดหน้า ปาดปาดปาด โอ้ดูแตกนะครับทุกคน อุ้ยแตก แตกเลยทุกคน ไม่น่าเลย คาตานะนี้ก็เท่นะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Lucky Store ไว้ใต้คลิปนะอย่าลืมไปสุ่มกันล่ะ ไปละ บ๊ายบายจุ๊กกู